ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สร้างหนังได้เลย JK ปลื้มเอนโดและแมกก้ามองตารู้ใจ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลรู้สึกทึ่งเมื่อได้เห็นความสัมพันธ์แบบมองตารู้ใจถึงขั้นนำไปสร้างภาพยนตร์ได้ ระหว่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับวาตารุเอนโด2คู่หูมิดฟิลด์ในนัดแซงชนะไบรตัน 2-1 หงแดงเล่นในบ้านโดนแดนนี่เวลเบกบุกยิงตั้งแต่นาทีที่ 2แต่จากนั้นหลุยส์ ดิอาซตามตีเสมอแล้วครึ่งหลังแม็กอลิสเตอร์แทงทะลุช่องให้โมซาลาห์จบสกอร์คว้าชัย หลังจบเกมผมกำลังเดินไปหาเดอะคอปแล้วก็ได้เห็นวิธีที่แม็กก้ากับเอนโดมองตากันและกันนายใหญ่ผู้เตรียมอำลาทีมให้สัมภาษณ์ภายหลังขึ้นจ่าฝูงที่แอนฟิลด์ผมสามารถเห็นได้ถึงความสัมพันธ์จากสายตาของทั้งคู่แล้วก็ต้องร้องว่าว้าวเพราะคุณนำมันไปสร้างหนังความยาว 95 นาทีเรื่องหนึ่งได้เลย วันนี้ผมเห็นฟอร์มการเล่นที่พิเศษจากหลายคนซึ่งใช่เลยแม็กก้ากับเอนโดทำได้น่าทึ่งมากเช่นเดียวกับควอนซาแบดลี่และโกเมส ผมหยุดแปลกใจเมื่อลูกทีมเหล่านี้โชว์ฟอร์มในระดับสูงสุดไปแล้วเพราะนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังให้พวกเขาทำได้ ผมแค่มีความสุขที่มันเกิดขึ้นบ่อยขึ้นคล็อปยังกล่าวเพิ่มเติมถึงฟอร์มของโดมินิกโซโบสไลรวมถึงซาร่าซึ่งแม้จะทำประตูตัดสินเกมแต่เจอเสียงวิจารณ์จากจังหวะพลาดโอกาสทองหลายครั้งในครึ่งแรก โซโบสไลใช้ความคิดสร้างสรรค์และคุณภาพเพื่อออกบอลอย่างน่าเหลือเชื่อจากนั้นแมกกาสัมผัสบอลแรกได้น่าทึ่งแล้วก็มองเห็นโม เช่นเดียวกับคนอื่นคือวันนี้โมค่อนข้างเร่งรีบจนไม่สามารถจบสกอร์ได้ตามความสามารถที่มีแต่ในจังหวะสำคัญซึ่งเราสร้างโอกาสครั้งใหญ่ที่สุดจากการเล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดเขายังมีความเยือกเย็นพอ ลองจินตนาการดูว่าตลอดอาชีพโมจบสกอร์จากโอกาสทั้งหมดได้มันคงเป็นผลงานที่บ้าคลั่งดังนั้นเราไม่มีปัญหากับเรื่องเหล่านี้ดาวินวิ่งเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมเพียบดิอาซก็ยอดเยี่ยมเช่นกันทุกคนทำได้ดีมากและผมคิดว่าวันนี้คือฟอร์มที่ดีที่สุดของเราในการเจอไบรตันของเดแซบี้ วาตารุซันแฟนรายงานสถิติวาตารุเอนโดปะทะไบรตัน 90 นาทีบวกในสนามสัมผัสบอล 78 ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 61-65 ครั้งความแม่นยำในการส่งบอล 94% สกัดบอล 2 ครั้งเก็บบอลจังหวะ 2 หรือตัดบอลได้ 2 ครั้งเคลียร์บอล 2 ครั้งชนะการดวลบนพื้น 3-8 ครั้ง 38% ชนะแท็กเกิล 1-2 ครั้ง 50% ถ้าจะบอกว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เล่นได้ดีขึ้นโดยที่เอนโดมีส่วนสำคัญนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยจริงๆเพราะมันเป็นแบบนั้นเมื่อเอนโดในตำแหน่งเบอร์ 6 แม็กอลิสเตอร์จึงต้องขยับขึ้นสูงเล่นเหมือนที่เคยเล่นและอย่างที่เห็นมันช่วยทีมลิเวอร์พูลได้แข็งแกร่งขึ้นทันตาเห็นเลยทีเดียว การทำงานหนักของเอ็นโดเป็นส่วนสำคัญของทีมไปแล้ว ความพยายามในการทำลายเกมรุกคู่แข่งคือหน้าที่ของเขา และจนถึงตอนนี้เกมนี้ก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆเลย เกมนี้นอกจากเอนโดและแม็กอลิสเตอร์ที่ได้รับคำชมอย่างมากแล้ว อีกคนหนึ่งก็แน่นอนว่าต้องเป็นโดมินิกโซโบสไลเกมนี้ทำงานหนักไม่แพ้ใครเลย วิ่งไล่กดดันบอลจนขนาดในช่วงท้าย ยังไล่ไปถึงกรอบเขตโทษ และได้รับเสียงปรบมือจากแฟนบอลและเจอร์เก้น คล็อปป์ไปด้วยเลยในจังหวะนั้น สแตทแมนเดฟรายงานสถิติหลุยส์ ดิอาซพบไบรตัน 89 นาทีในสนาม ความแม่นยำในการส่งบอล 92% ชนะแท็กเกิล 100% เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ 7 ครั้ง สร้างโอกาสสำคัญ 2 ครั้ง โอกาสยิง 4 ครั้ง 1 ประตู ดิอาซมีส่วนร่วมโดยตรงกับการทำประตูในพรีเมียร์ลีกมากกว่า 10 ประตูเป็นครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งกับลิเวอร์พูลนั่นคือ 7 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ นอกสนามไม่รู้ว่าพ่อของเขาจะพูดอะไร แต่ผลงานในสนามและ passion ที่ดิอาซสร้างขึ้นมันยอดเยี่ยมจริงๆ แม้จะขึ้นเกมทางฝั่งขวาจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์มากกว่า แต่ทุกครั้งที่มีโอกาสได้ขึ้นเกมทางฝั่งซ้าย เขาคือตัวอันตรายที่แท้จริง นอกสนามก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของนอกสนาม และมันไม่ใช่เรื่องที่เขาพูดด้วย หรือต้องรับผิดชอบ พ่อเขาพูดเขาไม่เกี่ยว เอาแค่ผลงานในสนามที่เล่นได้แบบนี้เรื่อยๆ ทุ่มเทแบบสุดตัว และสร้าง passion ให้กับทีมได้มากจริงๆ ผมชอบสิ่งที่ดิอาร์ตกำลังแสดงออกในตอนนี้นะครับ เขาแสดงออกในสนามเลยว่าเขารักการเล่นให้กับสโมสรลิเวอร์พูลแค่ไหน เขาทุ่มเทให้กับทีมมากแค่ไหน อนาคตก็ปล่อยมันไปเถอะอย่าคิดมาก สนุกกับผลงานที่เขาสร้างในสนามให้เราดูดีกว่าครับ เกมกับไบรตันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เจเรลคอนซาปราการหลังวัย 21 ปีของทีมลิเวอร์พูลได้รับการทดสอบอย่างมากอีกครั้ง แต่โดยรวมแล้วเขาจัดการกับทุกๆบททดสอบได้ดีมากเลยทีเดียวสำหรับเกมนี้ แจ็ค ลัสบี้จากดิซิแอนฟิลและเบนบอสแซกรายงานสถิติเจเรลคอนซาปะทะไบรตันผ่านบอลสำเร็จมากที่สุดในสนาม 98 ครั้ง ชนะการดวล 4-6 ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ 2-2 ครั้ง สกัดบอลได้มากที่สุดสำหรับลิเวอร์พูล 4 ครั้ง เก็บบอลจังหวะ 2 หรือตัดบอลได้ 5 ครั้ง และจนถึงตอนนี้ควอนซาเป็นผู้เล่นคนเดียวจากอะคาเดมี่ศูนย์ฝึกสโมสรลิเวอร์พูล ที่ไม่รวมเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ได้โอกาสลงเล่นนาทีในฤดูกาลเดียวมากกว่าคนอื่นๆภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ไปแล้ว 1 เจเรลคอนซา 1,926 นาที 2 เคอร์ติสโจ 1,920 นาที ในปี 2020 ถึง 2021 3 นาธาเนียลฟิลิป 1,724 นาที ในปี 2020 ถึง 2021 เด็กคนหนึ่งที่เป็นแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลและน่าจะเป็นแฟนบอลของดาร์วิน นูนเญซได้ยืนถือแผ่นป้ายบนอัฒจันทร์ที่เขียนข้อความว่าเขาขอเสื้อของนูนเยสได้ไหมและในจังหวะนั้นที่นูนเยสถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม ก็เห็นแผ่นป้ายที่เด็กคนนี้ชูขึ้นมาพอดีจากนั้นเขาถอดมันและมอบให้กับเด็กเก็บบอลที่ข้างสนามเพื่อที่จะเอาเสื้อของเขาไปให้กับเด็กคนที่ถือป้ายที่ขอเสื้อของเขาบนอัฒจันทร์คนนั้น อดัม ลาน่าบอกกับสกายสปอร์ตว่ามันยอดเยี่ยมมากอยู่แล้วที่ได้กลับบ้านอีกครั้งเพราะที่นี่มีความทรงจำที่ล้ำค่ามากมายสำหรับผมกับสโมสรแห่งนี้ผมตื่นเต้นเสมอเมื่อได้กลับมาที่แห่งนี้และผมหวังว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ไบรอัน โอเว่นรายงานว่าก่อนเกมโรเบโต เดซบี้พูดถึงอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กับการย้ายจากไบรตันไปลิเวอร์พูล ก่อนที่เราจะได้อ่านมันข่าวการย้ายทีมในหนังสือพิมพ์ในสื่อต่างๆความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะย้ายไปลิเวอร์พูลเขาเข้ามาที่ออฟฟิศของผมเพื่อทำการพูดคุยในเรื่องนี้ต่อหน้าผมและเพื่ออธิบายเหตุผลของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นและสิ่งที่เขาต้องการหลังจากนี้และแน่นอนว่าผมเข้าใจอย่างมีเหตุผลและชื่นชมในการปฏิบัติตัวของเขามากๆเพราะเขาชัดเจนและเขาก็ซื่อสัตย์ทุ่มเทเสมอผู้เล่นคนอื่นๆไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ได้กันทุกคนเหมือนกัน ผมไม่ต้องการโน้มน้าวให้เขาอยู่กับเราต่อไปเพราะสิ่งที่เขาบอกกับผมว่ามันคือความฝันของเขาจริงๆที่จะได้ก้าวไปในเส้นทางที่ยิ่งใหญ่กว่านี้หลังเกมเดเซบี้ก็พูดถึงแม็กอลิสเตอร์อีกด้วยว่าตอนนี้เขากลายเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมและยอดเยี่ยมที่สุดแล้วแอสซิสต์ในประตูที่2นั้นดีมากผมรู้สึกภูมิใจในตัวเขากับการที่ผมได้เห็นเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ ลิเวอร์พูลมีลุ้นเดซบี้เผยสาเหตุอาจบอกลาไบรตันซัมเมอร์นี้ โรเบโต เดซบี้ยอมรับว่าเขาอาจอำลาไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนหลังจบฤดูกาลนี้ท่ามกลางความสนใจจากลิเวอร์พูล ผมยังไม่ได้ตัดสินอนาคตของตัวเองเลยนะเดซบี้ตอบหลังถูกถามว่าจะคุมไบรตันต่อไปในซีซั่นหน้าหรือไม่ผมอยากพูดคุยกับสโมสรผมยังมีสัญญาแต่เรื่องสัญญาไม่ใช่ปัญหาเลยปัญหาคือการหาแผนการเป้าหมายและมีวิสัยทัศน์ที่ตรงกันสำหรับอนาคต ผมอยากคุยกับโทนี่บลูมเพื่อทำความเข้าใจถึงแผนการของเขาแล้วเราจะตัดสินใจร่วมกันโดยไม่มีปัญหาผมอยากรู้ถึงโปรเจกต์เพราะถ้าไม่สบายใจผมก็คงอยู่ต่อไปไม่ได้เช่นกัน เดซบี้มีสัญญากับไบรตันจนถึงปี 2026 และยังได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกที่อยากได้ไปแทนโทมัส ทูเคิลเช่นกัน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนกำลังนับถอยหลังวันที่จะสามารถช่วยเหลือลิเวอร์พูลได้อีกครั้งในขณะที่รองกัปตันทีมใกล้จะกลับมาฟิตสมบูรณ์อเล็กซานเดอร์อาร์โนต้องพักข้างสนามเนื่องจากปัญหาหัวเข่านับตั้งแต่เกมเหย้าที่หงแดงคว้าชัยชนะเหนือเบอร์ลี่เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์โดยพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนักเตะหมายเลข 66 แสดงความต้องการที่จะมีส่วนร่วมอีกครั้งเร็วๆนี้เมื่อถูกถามเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเขาอเล็กซานเดอร์อาร์โนบอกกับสกายสปอร์ตว่าตอนนี้กำลังไปด้วยดีในที่สุดก็อยู่ในขั้นตอนสุดท้ายในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา แค่รู้สึกตื่นเต้นที่ได้กลับออกไปที่นั่นมันยากในการดูและไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมันมันเป็นช่วงยาวนานที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมจนถึงตอนนี้มันทำให้คุณกระหายที่จะกลับไปที่นั่นและโชว์ผลงาน สำหรับไทม์ไลน์ที่เป็นไปได้สำหรับการคัมแบ็กของเขาเขากล่าวเสริมว่าหวังว่าอีก 2-3 สัปดาห์ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีผมยังคงก้าวหน้าต่อไปและไม่เจ็บซ้ำใดๆแล้วล่ะก็ใช่ ผมต้องทำงานหนักต่อไปและแน่นอนว่าผมจะไม่กลับเข้าสู่ทีมทันทีมันไม่ใช่สิ่งที่ผมคาดไว้แต่มันน่าตื่นเต้นผมอยากกลับไปที่นั่นผมอยากช่วยเพื่อนและผมอยากอยู่ในการลุ้นแชมป์ลีก สถิติใหม่ผู้ชมเข้าเกมลีกที่แอนฟิลด์ทะลุ 60,000 คน แอนฟิลด์สร้างสถิติใหม่ของผู้เข้าชมในเกมลีกเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลเมื่อเด็กหงส์เปิดบ้านรับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันนี้ผู้ชมจำนวน 60,061 คนเข้าชมเกมพรีเมียร์ลีกดีขึ้นจากตัวเลขก่อนหน้านี้ที่ 59,947 คนในเกมเหย้ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงต้นเดือนนี้ การขยายอัฒจันทร์แอนฟิลด์โรดส่งผลให้มีผู้เข้าชมในลีกเป็นสถิติใหม่หลายครั้งในฤดูกาลปัจจุบัน จำนวนสูงสุดก่อนหน้านี้ยืนยงมานับตั้งแต่ปี 1949 เมื่อลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับเชลซีต่อหน้าผู้สนับสนุน 58,757 คน จำนวนผู้ชมในแอนฟิลด์สูงสุดตลอดกาลยังคงเป็น 61,905 คนจากสถิติในเกม FA คัพกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เมื่อปี 1952 ผมตื่นเต้นที่ได้กลับมาเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์พูดถึงการกลับมาจากการบาดเจ็บหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ